บ้านเช่าคาซ่าวิลล์สวนเสือศรีราชา วันนี้จะพาไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ ขนาด สองร้อย ตารางเมตรเลย จอดรถได้ สอง คันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เข้าบ้านกันดีกว่าครับ บ้านที่นี่จะมี สาม ห้องนอนนะคุณ แล้วก็มี สอง ห้องน้ำนะครับ เออ ไปดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เลยนะครับ เจอโซฟาใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็มีชั้นวางทีวี built-in ให้เรียบร้อยนะครับ มีโคมไฟสวยๆ นี่เลยแถมให้คุณด้วยนะครับ เชื่อมต่อไปด้านนั้นนี่จะเป็นพื้นที่ของโต๊ะทานข้าวนะครับ ได้แบบนี้เลยนะ ของตกแต่งทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ เชื่อมต่อไปที่ห้องครัวคุณเห็นไหมเข้ามานี่ก็คือได้แบบนี้เลยนะ ชุดเครื่องครัวใครชอบทำเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่า built-in ไว้ให้หมดเลย ขึ้นชั้นสองดูห้องนอนกันดีกว่าครับ บันไดของเราก็ตกแต่งสวยเลยนะครับ มีผ้าม่านริ้วๆนะครับ แล้วก็แสงเข้ายามเช้าแบบนี้นะครับ ขึ้นไปชั้นสองนะครับ เราก็จะเห็น สาม ห้องด้วยกันนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ห้อง Master Bedroom กันดีกว่าครับ เข้ามาก็จะแบบโทนอุ่นๆแบบนี้เลยนะครับ ผ้าม่านสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็มีเตียงนอนที่จัดให้คนเรียบร้อย มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ด้านข้างนี้นะครับจะเป็นบริเวณหน้าบ้าน แล้วก็มีต้นไม้เขียวๆนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็พร้อมเสร็จสรรพไม่ว่าจะเป็นชักโครก หรือจะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ที่อาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องถัดไปดีกว่าครับ เป็นห้องนอนเล็กสองห้องนะครับ ใครที่มีลูกนะครับ ก็จะแบ่งห้องและแชร์ห้องกันได้อย่างสบายเลย ไปห้องไหนก็ดี อ่ะ เริ่มต้นที่ห้องนี้ดีกว่าครับ ห้องซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับ เปิดเข้ามาก็จะแต่งออกแนวสีเทาๆน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ห้องถัดมาเนี่ยนะครับ เข้ามาห้องนี้จะกว้างขวางกว่ากว่าพอสมควรนะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ชั้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็มีกระจกนะครับ ที่ส่องแสงสว่างได้อย่างสวยๆเลยนะครับ ชุดเครื่องนอนมันพร้อมมากๆนะฮะ แล้วเราไปต่อกันที่ห้องน้ำนะครับ ชั้นบนนี้จะใช้ห้องน้ำส่วนรวม ก็คือห้องนี้แหละนะครับ เขามีพิเศษสุดๆก็คือชักโครกอัตโนมัติครับ แล้วก็รวมไปถึงมีอ่างให้คุณได้แช่ฟินๆด้วย ถ้าเกิดวันไหนเหนื่อยๆจากการทำงานก็จะลงไปแช่อ่างกันหน่อยนะครับ ไปต่อกันที่ด้านล่างกันดีกว่าครับว่าบริเวณหลังครัวเราเนี่ยมันมีอะไรอ่ะไปกันเลยฮะ ไปต่อกันที่หลังห้องครัวกันดีกว่าครับ ด้านนอกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นที่ล้างจานล้างชามนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น พื้นที่ว่างๆนะครับ ให้คุณได้ออกไอเดียอยากทำอะไรนะครับ อยากปลูกต้นไม้เล็กๆก็ยังได้เลยนะครับ ด้านหลังบ้านนี้จะเป็นสวนครับ เราปลูกต้นไม้ไว้ให้ก็คือต้นโมกนะฮะ แล้วก็มองไปด้านหน้าจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งให้ร่มเงานะครับ บ้านเรานี้สวยนะครับ แล้วก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ บริเวณพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะครับ ถึงบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ นี่ก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแหละนะครับ ให้ความร่มรื่นถ้าเกิดว่าอยากออกจะมาปิกนิกหน้าบ้าน หรือว่าทำกิจกรรมครอบครัวตรงนี้ก็ได้สบายๆเลยนะครับทำเลที่นี่ใกล้ J-Park โรงพยาบาลพญาไทโรบินสันนะครับ อยากจะได้อยากจะเช่าทักมาหาเรา HS Property ครับ